สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารับลูกกันนะคะ ลูกที่ว่าก็คือลูกแมวนะคะสองตัววันนี้เราจะมารับน้องๆนะคะ กับสวิตกับเราด้วย เรามารับน้องๆที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้เนี่ยกับการเดินทางกับน้องแมวสองตัวนะคะห้าชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมงนะจากนี่กับบ้านเรานะคะ น้องๆจะจะสงบนิ่งไหมหรือน้องๆจะวุ่นวายไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังไปรับน้องๆที่บ้านของเจ้าของเก่านะคะ ทุกคนคะตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะคะ แต่นางอ้อนเก่งมากเลย นางอยากไปด้วยอ่ะ
Ich hatte auch Fusselrolle geholt.
น่าสิ
Oh, ich hasse die Dinger, ne?
ดูดูดู
Und gib mir.
เอ๊ะ
Ich hatte auch Fusselrolle,
ลาล่า
Fusselrolle geholt, weil die sitzen immer bei mir beim Mercedes am Dach.
ตัวนี้ชื่อลาล่าตัวใช่ไหมลาล่า
Kann nicht für die Fahrrad.
ลาล่าอยากไปด้วยอ่ะลูกหืมโอ้สงสารน่ะตัวนี้ไม่ได้เอาไปนะ แต่นางแบบเหมือนอยากไปด้วย
Das ist nichts für dich, Fräulein.
ไอตัวที่เอาไปนะคะ วิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้จ้าเอ๋
Mal gleich wieder runter.
ดูสิโถ่ลูกหืมหืมหืมนิลาในกระเป๋าแล้วนิลาไป
Hm? Willst du noch frisches Essen, mein Schatz?
โอเค
Hm? Ja. Tschüss, kleine Maus.
So
Na, wer ist
yeah.
hier?
น้องๆอยู่กับเราบนรถแล้วนะคะนิลาเดซี่นิลาเดซี่น้องกำลังแตกตื่นอยู่โอ้ยตายแล้ว จะรอดไหมเนี่ยน้องกำลังงงๆอยู่นะคะที่นี่ที่ไหนจะไปไหนอืมอืมน้องๆอยู่กับเราแล้วแต่ว่าน้องๆลนมากเลยค่ะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาขนาดว่าให้นอนนอนกระเป๋าให้ชินแล้วนะแต่ว่าพอขึ้นรถแล้วนางแบบลน เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูก น้องฟังภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องพูดบ่อยๆ ห้าชั่วโมง แป๊บๆ เหงาแล้วหนึ่ง เหงาแล้ว ที่นี่ที่ไหนกันนะ ตรงนี้ออกได้ไหมอ่ะ นี่ออกไปสิ เราจะขุดตรงนี้ เฮ้ย เราก็อยากจะช่วยเธอไงเล่า นี่ นี่แน่ โอ้ย ออกไม่ได้อ่ะ อดทนนะลูกนะ
What I do? Was machen Sie?
Only the run around and นะ Daisy here Daisy good girl Daisy จ๊ะเอ๋เริ่มสงบนิ่งแล้วค่ะ เริ่มนั่งเฉยๆแล้วสงสัยเหนื่อย เอาละ ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ สลบกันหมดแล้ว หนึ่งชั่วโมงผ่านไปคอพับแล้วค่ะ นินลาไลแก อืมเดซี่ เดซี่เอาไหม
Diese runterzuschrauben. In so eine Pausenstimmung haben wir uns noch den Tag verdient, ne? Gleich alles hier. H drei.
อุ๊ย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  แน่แน่ดินลาตอนนี้เรานั่งพักนะคะ นี่ ที่จอดรถ เฮ้ย ดูน้องสิ เอ๊ะ งงใช่ไหมลูก อยู่ที่ไหน พอดีเคลียร์ทรายนะคะ อาหารหยดใส่ทรายแล้วน้องกินทราย เราก็เลยต้อง ควักอาหารออก แล้วก็เปลี่ยนทิศทางใหม่ให้กระบะทรายไปอยู่ข้างใน ให้น้องมาอยู่ข้างหน้าเราจะได้เห็นน้องชัดๆ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะ ใช่ไหมเดซี่ เดซี่ นิลา ไปค่ะ
เหงา แม่อยู่นี่เหรอลูก ไม่ต้องร้องค่ะ เวลาผู้ไม่สนโลก ครับเดซี่ ฮะ
จอดพักอีกแล้วค่ะ แม่ปวดฉี่ สองสาวเรา ไม่ตะกุยตะกายแล้วนะเนี่ย เด็กดีของแม่ ทำความสะอาดตัวเองกันใหญ่เลย แต่น้องยังไม่อึเลยอ่ะ อืม เราจะเตรียมกระบะทรายแล้วก็น้ำให้น้องข้างในนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ให้ขนมไปขนมแมวเลีย น้องนิลา น้องเท้าล้วนอ่ะ ชอบมาก ไอตัวเนี้ยนะ ตัวใหญ่กว่าเขานะ แต่ไม่ค่อยกิน หรือว่าไม่ค่อยชอบก็ไม่รู้ขนมแมวเลีย แต่นางจะกินแบบอาหารเยอะกว่า ตอนนี้นางสงบนิ่งมากเลยนะคะ แม่ปลื้มมากตอนนี้ ดูสินางก็จะนอนคนละมุมของนาง โอเค อีกสองชั่วโมงเราก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ สามชั่วโมงผ่านไป สงบนิ่ง ตอนนี้อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเราจะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องไปแวะที่เอ่อตมนะคะ ตรงพรมแดนนะคะ ตรง borderline เพื่อที่จะไปรายงานนะคะว่าเราเอาน้องแมวมานะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องมีการเสียภาษีหรืออะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะให้สามีไปจัดการตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไป stop ตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้องๆหลับสบายมากเลย เปิดแอร์ให้ นอนแบบว่า นอนตั้งแต่ครึ่งทางนอนตลอดเลยคือดีมาก ตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่โอเค ตอนนี้น้องแบบ ว่านอนสอนง่ายอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ borderline เขาตรวจอะไรไหมนะคะ เฮ้ยที่รัก ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์กันแล้วนะคะ ลูกๆ รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> แต่นางก็ตื่นพอดีเลยนะ นี่ อันนี้คือ เอ่อ พรมแดนนะคะ เห็นไหมหลังคาเหลืองๆ ตรงนี้คือ borderline นี่นะคะ ตอนนี้สามีกำลังออกไปทำเรื่อง <coughs> แล้วน้องก็ตื่น เหมือนน้องรู้ เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะลูก เดซี่ จ้าเอ๋ เดซี่โกรธอะไรแม่เปล่า นะ หน้านิ่งมากเลยอะ <laughs> นิลา นิลายังนอนอยู่ Now everyone woke up. นิลาตื่นแล้วเหรอ ที่นี่ที่ไหนเดซี่ ที่นี่ที่ไหนคะลูก นิลา ยำยำนิลาจ๋า เราถึงสวิตแล้วลูก รอก่อนนะ ไม่รู้ว่าตมเขาจะมาดูพวกหนูไหม เดี๋ยว รอก่อน
หนึ่งสองสามอะดิงดิงดิงดิงดิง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 นี่เก้าหน่อยเก้าหน่อยเก้าหน่อยเงียบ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 
ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊ามาแล้ว
Welcome to Switzerland.
เย้
Everything fine.
Everything fine. Pay something.
No.
โอ้ยไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะทุกคน เอ้ยนิลา You both know we are in Switzerland now. Oh, wake up. ไปค่ะกลับบ้านกัน Back home.
อะดิงดิงอะดิงดิงเราเจอผู้กันหนึ่งอันดิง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 อะดิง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  ดิงดิง ดิงดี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 หนูเป็นอินเดียเหรอลูกดิงดีดิงดีดิงดี ชึบชึบมองตามแม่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 มองตาม
โซ่เทนเทนเทนเราถึงบ้านแล้วค่ะ ลูกสาว ฮัลโหล เราจะปล่อยพวกเธอออกมาแล้วนะ โอเคไหม มาค่ะ เรามาดูน้องกันเทนเทนเทน ถึงบ้านแล้วลูก Welcome to Switzerland ออกมาเลยสาวๆ ออกมาลูก ออกมาเลยค่ะ น้องยังงงๆอยู่นะคะ ที่นี่ที่ไหนวะ อะที่นี่ที่ไหนวะ อะงงหมดเลย งงไปหมดเลย ที่นี่ที่ไหนวะ ไปสำรวจบ้านกันไป สองสาว โอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องๆสำรวจบ้านนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับการเดินทางวันนี้ก็ ราบรื่นนะคะ น้องๆไม่ดื้อไม่ซน ตอนนี้น้องไปไหนแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเนาะ เราจะให้น้องๆลองเล่นบ้านใหม่ของพวกเขากันนะคะ ว่าพวกเขาจะชอบไหมอะไรยังไง นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ไม่มีใครทำอะไรหนูลูก กลัวใช่ไหม น้องยังลนๆอยู่นะคะ หาแม่มาลูกนะอืม ไม่ต้องลนนะลูกนะ